ความทุกข์นี้มันดีนะ ถ้าคนรู้จัก ควรจะขอบคุณมันที่มันทุกข์มันยากนะ มันสอนเราให้รู้จักศีลจักธรรม วิสังหราหรัง เอเก เอกเจนัญจะ โอสธัง ยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนหนึ่ง แต่มันจะกลายเป็นยาอันวิเศษสำหรับรักษาโรคอีกคนหนึ่ง ความทุกข์นี่เหมือนยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนโง่ แต่มันอาจจะเป็นธรรมโอสถสำหรับคนฉลาดอาศัยความทุกข์นั้น มาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรม ก็จะได้พบสัจธรรมอันประเสริฐ พระอริยเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตาย มีจำนวนไม่น้อยท่านจะเบิ่งตามองโลกอย่างเต็มตา